วนแชร์ไปเลยแชร์ไปอีก10แชร์20แชร์ครับสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาพบเจอกับเงินล้านที่อยู่ข้างๆตัวเพื่อนๆนะครับหลายๆคนงงเฮ้ยแบงค์บ้านเรามีเงินล้านเหรอพี่อย่าลืมนะครับบ้านพี่อาจจะวางเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไว้โดยที่พี่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์คลิปนี้ครับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณอย่าลืมนะเช็คพระฟรีเช็คเหรียญฟรีเช็คแบงค์ฟรีคุณสามารถนำของคุณเดินทางมาหาแบงค์ได้ถึงที่ร้านรับซื้อกระเพาะปลาเก่ารับซื้อเครื่องเงินรับซื้อเครื่องถ้วยเบญจรงค์ถ้วยชามลำไหต่างๆ FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีแบบนี้นี่ขันเงินแบบนี้แบงค์ยินดีรับซื้อนะบ้านใดนะครับที่มีขันเงินนะครับเป็นขันเงินเป็นอะไรที่ทำกับเงินเนี่ยเกี่ยวกับเงินเนี่ยแบงค์ซื้อหมดไม่ว่าจะเป็นขันเงินเข็มขัดเงินหรือว่าจะเป็นชุดเช่นหมากขันเงินใบเล็กใบน้อยแบงค์รับหมดเลยนะครับใครที่มีแบบนี้นะครับคุณติดต่อแบงค์มาได้นี่หรือคุณจะมีเครื่องกระเบื้องนี่ถ้วยชามลำไหเป็นเครื่องกระเบื้องโบราณแบบนี้อยู่ที่บ้านคุณเอามาและคุณมารับเงินสดกลับบ้านบอกเลยนะครับคุณเอามาคุณมารับเงินสดกลับบ้านอันนี้ให้ดูแบบเบื้องต้นก่อนใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างที่บอกครับ FC จ๋า FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่หากคุณมีของเหล่านี้แล้วคุณอยากจะขายติดต่อแบงค์มาเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวขอไลค์อีกบ้านหนึ่งด้วยนะ <coughs> นะครับเอาใครเข้ามาแล้วคนละ1แชร์ครับ พี่เย็นบอกว่าผมมีนะครับครับคุณแบงค์ผมต้องการขายเหรียญขายแบงค์ขายพระด่วนต้องทำยังไงคุณเดินทางมาคุณมีของเก่าอยากจะขายคุณเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้านหยิบพระหยิบของของคุณแล้วคุณเดินทางมารับเงินสดบางบ้านรับเงินสดกลับบ้านหลายๆล้านนะครับต้องพูดแบบนี้นะบางบ้านรับเงินสดกลับบ้านหลายๆล้านใครดูอยู่ขอคนละ1แชร์ครับสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับผมขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ อ่ะพี่บางคนมีของเหล่านี้อยู่ที่บ้านเยอะแยะเลยอยากจะขายพี่จ๋าต้องทำยังไงติดต่อแบงค์มานี่เดี๋ยวแชร์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะบอกวันนี้ครับผมมีของทีเด็ดมาให้เพื่อนๆมาให้ FC ได้ดูกันว่าเฮ้ยของแบบนี้สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินเมื่อวานเนี่ยเขาหยิบมาอันเล็กนิดเดียวอ่ะรับเงินกลับบ้านเกือบ 300,000 บาทอ่ะคุณคิดว่าเงิน 300,000 เยอะไหมล่ะสำหรับผมเงิน 300,000 แม่งโคตรเยอะแชร์ก่อนอ่ะใครเข้ามาแล้วคนละ1แชร์ใครดูจากทาง TikTok ขอคนละ1แชร์แล้วกดขอจอขอใจให้ผมหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สุรชัยจันงามแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่ชาวจากอุดรสวัสดีครับสวัสดีพี่ธีรวัฒน์ครับสวัสดีพี่นงนุชครับสวัสดีครับอย่างที่บอกครับคุณมีของเหล่านี้พี่บางทีอ่ะคุณอาจเอาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านวางโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะเพราะว่าของเหล่านี้บางคนน่ะเจอแล้วเอาไปทิ้ง นะครับเจอแล้วเอาไปทิ้งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราไม่มีความรู้เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับของเหล่านี้ ว่าเฮ้ยของที่มันขายได้และของที่มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้มันเป็นแบบไหนเนี่ยอย่างเช่นพระที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยแบงค์อันนี้เรียกว่าพระอะไรอ่ะที่บ้านพี่มีเยอะแยะเลยแต่ทำไมพี่ขายไม่ได้ ฟังนะครับ FC ท่านใดที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะปล่อยอยากจะแปรเปลี่ยนเงินสดคุณนำพระของคุณมาเช็คพระฟรีได้ถึงที่ร้านไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องหยิบพระแล้วคุณเดินทางมารับเงินสดมาเช็คพระฟรีที่ร้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟังนะบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บเงินใครเก็บเงินพวกพี่ๆคือโจรนะครับ สวัสดีพี่ประกรณ์สวัสดีพี่ดนัยเฮงๆรวยๆครับสวัสดีพี่ลำพูนแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่รอนครับ FC จากอเมริกาครับ FC ของเรานะครับมีหลากหลายนะครับอ้าว TikTok จ๋า TikTok บอกว่าที่บ้านมีพระเยอะเลยต้องทำยังไงคุณหยิบพระของคุณครับและคุณเดินทางมาหาแบงค์ เดินทางมาหยิบพระหยิบเหรียญหยิบแบงค์อ่ะคุณฟังผมนะบางคนมีเหรียญ นะครับดูเหรียญคลิปก่อยแบงค์ไปแล้วว่าเฮ้ยไอเหรียญบาทรับซื้ออนละแสนแบงค์20รับซื้ออนละ 5,000 อันนี้รับซื้ออนละหมื่นแต่ นะครับจะมีบางคนที่มีของเหล่านี้อยู่ที่บ้านและเปลี่ยนแปลงเป็นเงินล้านนะ บอกเลยนะครับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านสำหรับผมนะ หาง่าย นะครับหาง่ายแต่ มันเจอยากนะต้อง มันหาง่ายแต่คนรู้ยากต้องพูดแบบนี้ของแบบเนี้ยพี่เนี่ยพี่ดูนี่นี่ผมมีอะไรพี่ดูนี่นี่เมื่อวานซื้อนี่มาพี่รู้ไหมนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ย เมื่อวานซื้ออันนี้มาพี่รู้ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ทายผมหน่อย พี่ทายให้ผมดูหน่อยอันเนี้ยที่ผมซื้อมาคืออะไรอ่ะ พี่บอกผมหน่อยครับ เนี่ยคุณพบเจอแบบเนี้ย คุณเอามาขายแบงค์ได้ไซส์ใหญ่ เอาไปโลละ 500,000 ถึง 800,000 อยู่ที่สายพันธุ์อยู่ที่สีอยู่ที่เนื้อตัวผู้ตัวเมีย อันนี้เขาเรียกอะไรช่วยบอกผมหน่อย นี่โอ้โห TikTok เก่งมาก TikTok เก่งมากขอบพระคุณครับนี่เห็นไหมโอ้โหพี่วิชาญพี่วสาสินนะครับพี่ไปเรื่อยพี่สมใจนี่โอ้โหเห็นไหมพี่จีดาโหมีแต่คนรู้อ่ะอันนี้เขาเรียกว่ากระเพาะปลาเก่า นะครับอันเนี้ยตัวเล็กซื้อพี่เข้ามา 300,000 นะครับอันนี้เป็นไซส์เล็กซื้อพี่เข้ามาโลละ 300,000 แต่ แบบนี้ถูกนะ แบบนี้เขาเรียกเต่าโอหรือว่าปลาหางเดียวเนี่ยแบบนี้ถูกเลยโลนึง 20,000 หมื่นกว่าบาท 20,000 แต่แบบนี้โลนึงหลักแสนบางคนมีเยอะเลยนะครับบางคนมีเยอะเลยสวัสดีพี่วัฒนาครับ บางคนมีของเหล่านี้เยอะไม่รู้จะขายใครคุณนึกถึงแบงค์ได้เลยอ่ะและพี่ๆจ๋า ใครที่ดูอยู่ตรงนี้ <coughs> ที่บ้าน คุณมีพระเครื่องอยากจะขายผมรบกวนหน่อยได้ไหมครับพิมพ์คำว่ามีมอม้าสระอีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยอุ้ยขอบคุณหัวใจรัวๆครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆครับกระเพาะปลาครับนะครับอย่างที่บอกครับกระเพาะปลาบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์บางตัวบางโลโลหนึ่ง25 ล้านบางโลโลละ30 ล้านนะครับหากเป็นกิมจีนะครับแต่ถ้าเป็นแบบธรรมดา ราคามันก็จะลดหย่อนลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะถูกนะครับอย่างเงี้ยเขาเอาเป็นปลามาทำเลียนแบบอย่างเงี้ยโลนึง 30,000 40,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยบางบ้านมีเยอะเอาไปตากไว้เนี่ยพี่ดูนี่พี่ดูฝุ่นเขอะไหมพี่ว่าเขอะไหม เนี่ยพี่ว่าเขอะไหมล่ะเขาแขวนไว้เนี่ยเป็นที่รองรับฝุ่นเนี่ยสกปรกผมบอกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสด มาหยิบของของคุณและคุณเดินทางมาที่ร้านสวัสดีพี่วันชัยจาก Facebook ครับสวัสดีครับTikTok บล็อกอีกแล้วเอาไปลุยนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเนี่ยพี่จ๋า TikTok ช่วยหน่อยนะใครดูจากทาง TikTok ผมขอไลค์รัวๆให้ผมหน่อยมันโดนแจ้งการแจ้งเตือนอีกแล้วนะครับขอบพระคุณครับพี่ดานายบอกมีพระเครื่องพี่หยิบมาเลยเนี่ยพระกุแบบเนี้ยบางองค์เนี่ยพี่ดูดิองค์ใหญ่เบ้อเร่อเท่ออย่างนี้ใครมีนะครับพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องคุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้าน เดินทางมาเลยมารับเงินสดกลับบ้านเนี่ยพี่ดูนี่ถาดนี้หลายแสนนะถาดนี้เช่าไปหลายๆแสนบาทนะครับชำรุดผุพังแบงค์ก็รับขอให้เป็นของที่แบงค์ต้องการเถอะนะครับชำรุดผุพังแบงค์ก็รับขอให้เป็นของที่แบงค์ต้องการเถอะนะครับใครที่ดูอยู่กดไลค์รัวๆคนละ3ทีนะครับพี่พาคินสุขสวัสดิ์บอกว่ามีเหรียญ9เหลี่ยมรอ9ผิดปกติข้างมีคุดข้างเดียวลองดูครับ ลองส่งรูปของคุณมาดูและส่งรูปของคุณมาประเมินราคาคุณจำคำแบงค์นะของบางอย่างมันมีราคามากกว่าที่พวกพี่ๆคิดเนี่ยกระเพาะปลาชุดนี้จ่ายไป300,000 กว่าเนี่ยคุณดูดิบ้านใดที่มีแบบเนี้ยไอ้สีเหลืองๆแบบเนี้ยสกปรกสกปรกแบบเนี้ยคุณเอามาขายสวัสดีพี่สุรักษ์ครับคุณเอามาขายและคุณมารับเงินสดได้ที่ร้าน ไม่อั้นย้ำนะครับว่าร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณจ่ายสดไม่อั้นเลยนะครับคุณหยิบพระหยิบแบงค์หยิบเหรียญหยิบของเก่ามาพร้อมๆกันและคุณเดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันสวัสดีพี่สุภาวดียงยศจากขนอมครับสวัสดีพี่สรันพรครับพี่มีพระติดต่อมานี่อย่าลืมนะ เมื่อวานครับมี FC ท่านหนึ่ง เดินทางมาและเอาอันนี้มา แป๊บหนึ่งใครดูอยู่กดไลค์รัวๆหน่อยพี่หนูบอกว่าสวัสดีหนูมาที่ร้านเฮียแล้วค่ะเข้าไปที่ร้านได้เลยครับร้านเปิดแล้วนะครับร้านเข็มเพชรย้ำนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ที่ไหน FC ตั้งอยู่ที่ไหน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน FC ฟังผมนะอย่าไปโอนเงิน ให้กับโจรโดยเด็ดขาดแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณไม่ต้องทำบัตรรับประกันทำบัตรรับรองค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินพวกพี่ๆคือโจรนะครับใครเก็บเงินพี่ๆคือมิจฉาชีพนะครับอ่ะ TikTok ขอหัวใจสีส้มหน่อยสิใครมีหัวใจสีส้มกดให้ผมหน่อยนะครับดอกกุหลาบถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับเอาเงินรายได้ทั้งหมดไปทำบุญทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เอาไปทำกับวัดนะครับต้องเอาไปทำกับโรงพยาบาลกับโรงเรียนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ8มหาเทพ ก็เราชาวพุทธนะแต่8มหาเทพมันเกินไปอ่ะแต่ถือว่าเป็นการชำระล้างพระพุทธศาสนาแล้วกันนะครับก็ ใครที่เป็นชาวพุทธอะอย่าไปท้อนะผมเห็นข่าวผมก็แบบสลดอ่ะผมพูดเลยเห็นข่าวก็สลดแต่ พระอยู่ในใจอยู่แล้วครับพี่ดูนี่เต็มคอพี่ว่าเต็มปะล่ะเต็มคอครับพระเครื่องอยู่ในใจเราเสมอครับอย่างที่บอกครับมี แบบนี้อยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินติดต่อมาสวัสดีพี่ประกรณ์ยศ FC จากสกลนครครับสวัสดีพี่ชวีวันครับมีของเก่าอยากขายแบงค์เหรียญเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องลายคามโหของเก่าที่แบงค์ซื้อนั่งคุยกันเล่นๆดีกว่า โคตรเยอะอะผมพูดจริงเยอะมากๆไม่รู้จะพูดยังไงนะครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีของอยากจะขายกดไลค์ผมหน่อยนะครับอ่ะใครมีคำถามถามมาเดี๋ยวจะเข้าร้านไปรอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านวันนี้เข้าร้านนะครับ วันนี้เข้าร้านเร็วนะครับนี่พี่ดูเนี่ยพระเครื่องพระเก่าเนี่ยพระเปิมแบบนี้เนี่ยนี่อย่างเงี้ย องค์หนึ่งสวยๆหลักหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ยนี่อย่างเงี้ยบางบ้านวางไว้ ลูกหลานหยิบไปบางบ้านวางไว้แม่บ้านหยิบไปบางบ้านวางไว้คนนู้นคนนี้เดินเข้ามาหยิบไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมของแบบเนี้ยพวกพี่ๆคิดอยู่แล้วมันจะมีราคาหรือว่าพระอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหักเงี้ยหักเงี้ยองค์เป็นพันเนี่ยพี่ดูดิหักอย่างเงี้ยแบงก์ก็เช่าเนี่ยเหลือครึ่งเดียวเนี่ย ใครที่มีแบบเนี้ยติดต่อแบงก์มาและมารับเงินสดนะครับสวัสดีพี่ยันจากอุตรดิตถ์ครับ ใครมีคำถามไหมมีคำถามถามได้เลยเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านนะครับจะรีบไปรอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้าน นี่พี่เมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งนี่เอานี่มาพี่ดูนะ อะ ทำไมไม่เห็นมีไฟขึ้นเลยแป๊บนะเมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งครับนะครับเดินทางมาแล้วหยิบแบงค์อันนี้มาขาย แป๊บนะเนี่ยไฟมันก็ต้องติดสิหรือไฟมันดับเฉยๆก็ไม่รู้
ไม่รู้พี่
นะครับอ่ะพี่ ใครมีแบงค์70 บาทรุ่นนี้บ้าง ใครมีแบงค์70รบกวนครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆมาเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน3 ใบ ใครมีแบงค์70พิมพ์คำว่ามีมาครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง3 ใบจ่ายไป 6,000 7,000 น่ะ พี่ว่าเยอะไหมล่ะสำหรับผมโคตรเยอะนะสวัสดีพี่กรุงครับสวัสดีพี่ฟีโน่ครับจากขอนแก่นสวัสดีพี่สัญลักษณ์ครับ TikTok บอกมีเพียบเลย TikTok บอกมีเพียบเลยสวัสดีพี่ทิพย์ พาพานะครับสวัสดีอยู่อเมริกามาเมืองไทยจะเป็นลูกค้าขอบพระคุณครับนะครับอ่ะใครมีพิมพ์ มีไหมไม่มีใครมีเลยเหรอไม่มีใครมีไปแล้วนะ <coughs> ไม่มีใครมีผมไปแล้วนะไม่อธิบายนะและเดี๋ยวอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวก็จะมีเอ้ยแบงค์แม่งโกหกหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้แม่งซื้อไม่จริงนี่หว่าแล้วมันจะมาพูดทำไมผมบอกเลยเนี่ยอย่างเงี้ย คุณมีคุณเอามาขายอย่าเพิ่งโวยวายว่าแบงค์มันซื้อไม่จริงมันโกหกหลอกลวงคุณมีแบงค์70 บาทคุณติดต่อผมมา ดูจุดสังเกตความแพงแบบที่ผมบอกและคุณหยิบแบงค์ของคุณและเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้าน1 ใบแบงค์รับซื้อใบละ 2,000 จุดสังเกตเนี่ยคุณดูเนี่ย มีหมวดพอพานเนี่ยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหมจุดสังเกตมีอะไร มีหมวดพอพาน1 ใบแบบเนี้ยเอามาขาย 2,000 แค่นั้นเองไม่ต้องไปดูจุดอื่น หากคุณเจอแบบนี้แล้วอยากจะขายคุณติดต่อมาสวัสดีคุณเหมียวครับ สวัสดีคุณเหมียวครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่สลันมีเหรียญร5รส127เหรียญร5 127ต้องบอกก่อนว่า จัดว่าเป็นเหรียญที่อยู่ ในฝันของนักเล่นหลายๆคน นะครับอยู่ในฝันของนักเล่นหลายๆคนบางคน มีอยู่ที่บ้านแต่บอกเลยนะเจอ 1,000 เหรียญจะเจอของแท้แค่เหรียญเดียวเป็นเหรียญที่มีการทำปลอมแปลงในความคิดผมนะเยอะที่สุดโคตรเยอะต้องพูดแบบนี้โคตรของโคตรเยอะเอาเป็นว่าใครที่มีเหรียญเก่า เหรียญเงินเหรียญขัดเงาเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่บ้านคุณแล้วคุณอยากจะขาย คุณอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินคุณอยากจะได้เงินสดไปไว้ใช้ อยากจะได้เงินสดไปลงทุนธุรกิจได้เงินสดไปใช้หนี้คุณฟังแบงค์อย่างเดียว ฟังเถอะกราบละ ของแบบนี้ขายได้ ของแบบนี้สามารถแปลเปรียบเป็นเงินได้แล้วก็นี่กราบวิงวอน กราบแล้วจ้าแชร์ไปเถอะใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปเถอะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรี ไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพอย่าไปโอนเงินให้กับโจรค่าบัตรรับรองค่าบัตรรับประกันค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินคุณคือโจรไงและคุณมีของเก่าอยากจะขายแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาคุณเอามาเช็คฟรีได้ที่ร้านมีพระเครื่องเอามาเช็คฟรีมีเหรียญเอามาเช็คฟรีมีแบงค์เอามาเช็คฟรีร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านรับซื้อจริงแน่นอนคุณมีของแบบที่แบงค์ตามหาคุณมาได้เลยนะบอกเลยนะอย่าไปโอนเงินนะครับพี่ยาน้องกันบอกว่าส่งรูปพระให้ดูแล้วไปให้ดูมันไม่มีราคา หากไม่มีราคาคือไม่มีราคาครับ เราไม่สามารถที่จะซื้อของทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้เขาบอกว่า <coughs> พี่ลองคิดเล่นๆหากซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ผมจะเอาที่ที่ไหนมาเก็บ หากผมซื้อแบงค์ทุกใบบนโลกใบนี้ผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ถูกไหมของที่แบงค์ซื้อเป็นของที่ หายากต้องพูดแบบนี้ด้วยและสามารถขายได้จริง หายากนะแต่ขายได้จริงใครดูอยู่นะครับฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ไป แชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ แบงค์ซื้อจริงใครมีคำถามอีกไหมครับไม่มีจะไปแล้วนะเดี๋ยวไปพบเจอกันที่ร้านนะครับรอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านมาได้เลยคุณมีกระเพาะปลามีเครื่องเงินขันเงินเครื่องกระเบื้อง อะไรก็แล้วแต่เอามาแลกเงินสดที่ร้านวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ <coughs> ใครด่าแล้วเนี่ย ใครด่ามีใครด่าปะเนี่ย แชร์แล้วพี่ประกรณ์ยศขอบคุณครับพี่บุญญาดาแชร์แล้วขอบคุณครับใครเป็น FC ผมขอไลค์หน่อยอ่ะอยากดูคนไลค์เนี่ยนั่งเล่นๆกันสัก3 นาทีได้ไหมนั่งแบบไม่คุยกันสัก3 นาทีได้ไหมดูดิคนจะยุบไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหขนาดนั่งเงียบเลยคนยังไม่ลดเลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมนะเดี๋ยวเราไปพบเจอกันที่ร้านนะครับร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านใครเห็นคลิปนี้ใครเห็นและนี้ผมฝากหน่อยได้ไหมตอนนี้มี FC พรรคพวกของเราเนี่ยโดนโจรหลอกกันเยอะมากนะครับใครที่ดูอยู่นะครับผมฝากนะพี่จ๋าฝากและกราบและอย่าไปโอนเงินให้กับโจรนะครับค่าบัตรรับกันบัตรรับรองค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินคุณคือโจรวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนอย่าลืมนะมีพระเครื่องเอามาเช็คฟรีมีแบงค์เอามาเช็คฟรีมีเหรียญเอามาเช็คฟรีเดี๋ยวพบเจอกันใหม่เดี๋ยวมาใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเข้าร้านแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ